พระองค์แรกที่ดาบทีลองด้วยการยิงปืนนะครับ จำได้ไหมฮะพระอะไร
พระพิธีปีห้าศูนย์ของหลวงปู่แผ้วพิธีพระประจำวัน
นี่เหรอฮะองค์นี้เลย
ครับใช่ ยุคนั้นพระประจำวันวัดกำแพงแสนก็มีคนถูกยิงไม่เข้าอยู่แล้วลูกเจ้าของร้านทองก็มาลองปีนี้ที่ว่า กระอักเลือดอ่ะอ้วกเป็นเลือด ไอ้น้อยเนี่ยมันไม่เชื่อผมก็เอาหลวงปู่แผ้วไปลองหลายๆรุ่นผมก็มาพูดว่าผมยิงไม่ออกไม่ออกไม่ออกไอ้เพื่อนผมคนเนี้ยมันก็ขอลองยิงแชะแชะไม่ออกเสร็จปุ๊บเนี่ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ปุ้งกลางกล่องน่ะปืนเนี่ยโดนกลางกล่องเนี่ยแต่กล่องไม่แตกอ่ะ
เอาลองทั้งกล่องเลยกล่องพลาสติกนี้เลย
เออลองทั้งกล่องผมลองกันทั้งกล่องใช่
เอากระอักเลือดยังไงอะ
ก็คือเช้าไอ้น้อยโทรมาหาผมว่าเฮ้ยกูอ้วกเป็นเลือด
อ๋อเหรอ
เลือดกูเต็มปากเลย
โอ้
เราก็บอกเฮ้ยมึงไปขมาหลวงปู่เฮ้ย
โอ้
มันก็ไปขมาหลวงปู่